ทำจุดระยะห่างนะครับถ้ามีบุคคลภายนอกถ้าจำเป็นจะต้องเข้ามาในการติดต่องานเราสองเมตรครับอ่าโอเคสองวางไปเท่าไหร่สองเมตร
สองเมตรบ่ สองเมตร
นี่นะครับนี่คือจุด ที่เราคิดว่าปลอดภัยในช่วงเราอ่ะ ผมก็ออกมาได้แล้วนี่นะครับนี่คือจุดที่ จะกำหนดพื้นที่นะครับ ให้กับบุคคลภายนอก ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามาในสำนักงานเราจะต้องมีระยะห่าง นี้ นะครับ
ก็เดี๋ยวหลงอ่ะอีกเนี่ยเอาอีกเลย
โอเคเนาะ นะครับ
ไข่ไข่กันเนาะ
อืม นี่เหรอ นี่
ไข่ไข่เป็นดอกจันนะ
ยังไง
เป็นเป็นแบบรูปดอกจัน
ประมาณนี้เนาะ กรณีที่พนักงานเข้ามานะครับเราจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิไม่เกินสามสิบเจ็ดองศาพนักงานจะต้องเข้ามาจะต้อง จะต้อง
เอาไป
ทำการล้างมือด้วยเจล ทุกทันทีนะครับ ที่เข้ามา เราจะมีของใช้ส่วนตัวนะครับ เช่นว่าพวกช้อนส้อมนะครับ แล้วก็ ภาชนะใส่อาหาร ใส่น้ำนะครับหรือแม้กระทั่งน้ำกินเองนะครับก็จะมี เป็นของส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ของผู้อื่น เก็บ เป็นของใช้ส่วนตัวนะครับ เราทำได้นะครับ นี่ ใช้ส่วนตัวนะครับ ก็คือการมีของใช้ส่วนตัว นะครับ
โอเคใช่ไหม
สำหรับนะครับอุปกรณ์ที่เป็นส่วนกลางนะครับอย่างเช่นว่ากา ต้มน้ำร้อนตู้เย็นนะครับพนักงานของเรานะครับจะมีถุงมือให้นะครับถุงมือเป็นแบบใช้แล้วทิ้ง ต้องสวมถุงมือ ก่อนการใช้งานนะครับ นะครับ ในส่วนกลางก็จะประมาณนี้ ครับ พนักงานเราจะต้องทำการ ล้างมือนะครับด้วยสบู่ที่ทางสำนักงานเราเตรียมไว้ให้นะครับ บ่อยๆนะครับ ต้องทำความสะอาด นอกจากเจลล้างมือแล้วเราก็ยังมีสบู่นะครับที่ พนักงานทุกคนจะต้องทำความสะอาดนะครับ สำหรับในส่วนของสำนักงาน มั่นคงดีสำนักงานพี่ตาเราจะมีการจัดเตรียมนะครับพวกสบู่นะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ เนี้ยนะครับสำหรับการล้างมือ ของพนักงานนะครับมีการเตรียมพวก ถุงมือยางครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นผ้าตัวนี้เราประยุกต์นะครับใช้ผ้า เขาเรียกว่าผ้าเช็ดตัวเด็กนะครับเอามาผสมกับน้ำยานะครับ น้ำยาเป็นน้ำยานี่นะครับ น้ำยา ผสมเพื่อฆ่าเชื้อนะครับในอัตราส่วน ที่มีแนะนำนะครับน้ำเปล่า ผสมกับน้ำยา ครับ ประมาณหนึ่งฝา น้ำยาตัวนี้เราจะใช้ฉีดพ่นนะครับในสำนักงานแล้วก็ ใช้ผสมใน นี่เลยครับผ้า เช็ดมือนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆหรือพนักงาน ในตัวนี้เอาผ้าตัวนี้ไปเช็ดทำความสะอาดตาม นะครับ มือจับ ประตู นะครับ ทุกๆวัน ก่อน การเริ่มทำงาน นะครับ ที่นี่นะครับเราจะมีการทำความสะอาด ฆ่าเชื้อห้องน้ำนะครับที่เป็นใช้งานร่วมกันวันละสองครั้งนะครับก็คือเป็นช่วงเช้าก่อนการเริ่มทำงานนะครับ นะครับ ฉีดฆ่าเชื้อผ้าตัวนี้จะได้รับการฉีดนะครับอย่างที่บอก นะครับ ตัวนี้เราจะทำการฉีด ก่อนทำงานหนึ่งครั้งแล้วก็ช่วงก่อนเริ่มงานนะครับในช่วงบ่ายอีกหนึ่งครั้งครับผม